วัสดีนะคะ วันนี้มาตอนกลางวัน วันนี้มาตอนกลางวันตอนบ่ายโมง มาตอนบ่ายโมง มาวันนี้ พอดีว่างนะ กลางวันว่างนะวันนี้ วันนี้กลางวันว่างนะ กลางวันว่าง ว่างนิดหน่อยว่างแป๊บหนึ่งนะ มาดูกลางวันกันบ้าง สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะจ๊ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ นะคะพี่ๆนะจ๊ะนะ ได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินอยู่เนาะ ได้ยินอยู่ใช่ไหมคะได้ยินอยู่ใช่ไหม เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วนะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ <coughs> มา เริ่มเลยไหมล่ะ นี่เลยดีกว่า อืม ขุนแผน นะคะขุนแผนหลวงพ่อโบย นี่ชัดเลยนะ ขุนแผนหลวงพ่อโบยวัด มะนาวนะนี่ สวยเลย สวยเลย ขุนแผนหลวงพ่อโบยวัดมะนาวค่ะ พระเครื่องพระบ้านพระเก่ามาแล้วนะคะพระเครื่องพระบ้านพระเก่ามาแล้วนะคะ นี่ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆใครพักกินข้าวนะมา มาดูพระกันมาดูพระกัน มาดูพระกันนี่ นะคะ ขุนแผนหลวงพ่อโบยวัดมะนาว สวยนะ สวยเลยแหละ สวยประทับใจเนี่ย เก่ามาก เป็นพระเก่าเลยแหละ พระหล่อโบราณนะเห็นไหม เห็นไหม นะจ๊ะอ่า ขุนแผน หลวงพ่อโบยวัดมะนาวชัดอยู่นะ ชัดอยู่เนาะ เขาบอกว่าชัดเราก็ชัดแอดมินบอกว่าชัดนี่เห็นไหม ชัดเจนแจ่มแจ้ง ชัดมากนี่เห็นไหม อ๋อนี่เห็นเปล่าสวยนะคะ งามนี่ ขอห้าร้อยอ่า พักเที่ยงพักเที่ยงขอห้าร้อยแล้วกัน ใครรับขอห้าร้อยจ้ะเออ คุณแผนคุณแผน หลวงพ่อโบยวัดมะนาว สวยนะ สวยนะเห็นปะ นี่ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจนะคะกดเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ว่างนะพอว่างแล้วก็ขึ้นวันนี้ว่างไง ขึ้นช่วงบ่ายหน่อย นะคะเพราะว่างนะ ปกติก็จะไลฟ์ตอนกลางคืนนะเออมา สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋าสวัสดีทุกๆท่านเลยนะ พระปิดตา พระปิดตางามๆนี่ พระปิดตาสวยๆนะคะนี่ นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะ ไอ้ พระปิดตาจ้ะเออ หมูเอี่ยมนะ งามไหมล่ะ งามไหมล่ะเออ พระปิดตาขอห้าร้อยแล้วกันนะคะเออ พระปิดตาองค์นี้ขอห้าร้อยนะ อืม ชัดอยู่เนาะ เออพอไลฟ์กลางวันแล้วก็ชัดดีเหมือนกันนะพูดถึงอะเนาะ สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสวยงามนะคะ จ้ะอ่า ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะจ๊ะอ่ะ นี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะเห็นไหมคะ นี่จอมทองนะเห็นปะ เออนี่แต่เหรียญนี้ปีสองห้าสี่สามนะ เหรียญปีสองห้าสี่สามค่ะ เหรียญปีสองห้าสี่สามขอสองร้อยแล้วกันค่ะนี่ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ ขอสองร้อยบาท นี่ค่ะ เหรียญปีสองห้าสี่สามนะจ๊ะพี่พี่เออเนี่ย ขอสองร้อยบาทเท่านั้น นะคะขอสองร้อยบาท งามเห็นปะ งามแงะ แงะงามนะเห็นไหม ขอสองร้อยบาทเท่านั้นนะคะนะจ๊ะ กฎกติกานะคะ พี่ๆกดกฎกติกานะคะ ใครจะรับพระปิดพระนะคะ พิมพ์ปิดมาแล้วตามด้วยราคาและชื่อพระนะคะ แล้วก็ทักแอดมินมา ใน ไลน์ ไอ ดี ไลน์ นี้นะ ทักแอดมินมาใน ไอ ดี ไลน์ นี้ค่ะ แอท ห้าสี่ห้า เอ็ม เอช ซี โอ นะคะ มีค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะจ๊ะ อ่า ลูกค้าใหม่พร้อมปิด พร้อมปิดและพร้อมโยนยอดนะคะ นะจ๊ะ นี่ นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะ อ่ะ ต่อค่ะ อืม องค์เนี้ยเป็นพระปิดตานะ เขาเรียกพระปิดตา กรุวัดทายานใช่ไหมคะ กรุวัดทายาน พิมพ์โบใหญ่นะคะนี่ นี่เลย สวยงาม เป็นเนื้อเหมือนคล้ายๆเนื้อชิน เนื้อตะกั่วนะเนี่ย เนื้อชินเนื้อตะกั่วเห็นไหมคะ โอ้ย สวยเลยนะ สวยเลยนะคะเนี่ย นี่ งาม งามเลยแหละ เออเนี่ย ขอห้าร้อย อ่าเนี่ย องค์นี้ขอห้าร้อยนะ ใครรับขอห้าร้อยบาทจ้ะ สวยงาม สวยงามนะเนี่ย เออ เนี่ย ว้าว เนี่ย ว้าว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 นะ เออ ว้าวแล้วเนี่ย เออ เห็นไหม งามค่ะ อ่า นี่ ขอห้าร้อยบาทนะ เออ นี่ ต่อนะคะ อ่า อันนี้ เป็นพระปิดตานะจ๊ะ พระปิดตา แต่เป็นเม อ่า เป็นเนื้อเมฆพัดนะ เนื้อเมฆพัดนะ ไม่รู้ที่นะ เออ เป็นเนื้อเมฆพัดนะ สวยอยู่ เออ องค์นี้ขอสามร้อย อ่า องค์นี้ขอสามร้อยจ้ะ ขอสามร้อยเท่านั้นนะ องค์นี้นะ <coughs> ต่อนะจ๊ะ หลวงปู่ทวด นี่ เสมาหลวงปู่ทวดลงยานะ เสมาหลวงปู่ทวดลงยานะจ๊ะ นี่เห็นไหมคะ วัดเจดีย์เนี่ย ศิษย์บูชาครูไอ้ไข่ วัดเจดีย์ ปีห้าหก ปีห้าหกค่ะ ปีห้าหก ปีห้าหกนะ เออ ขอสองร้อยแล้วกันค่ะ นะคะ ใครรับขอสองร้อยนะคะ ปีห้าหกนะคะ ปีห้าหกนะทุกคน เก่ามากอะ เออเนี่ย สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะพี่ พี่ งานเก่า นี่ สวยงาม งามมากนะ อ่า นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ อ่า ขอสองร้อยค่ะ ขอสองร้อยนะ งามนะ เห็นไหม งามนะ สวยอยู่นะคะ ขอสองร้อยบาทนะ นี่ นี่ เห็นไหมคะ เจ้าคุณนอ เหรียญเจ้าคุณนอค่ะ เหรียญเจ้าคุณนอ เห็นไหมคะ เหรียญเจ้าคุณนอ ปีสองห้าสี่เก้า เจ้าคุณนอ ปีสองห้าสี่เก้า เห็นไหม เหรียญเจ้าคุณนอ ขอร้อยห้าสิบแล้วกันเนาะ ขอร้อยห้าสิบแล้วกันค่ะ เหรียญนี้เนาะ ขอร้อยห้าสิบบาท นี่ ขอร้อยห้าสิบบาทนะ สวยๆ อ่า เนี่ย ขอร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเจ้าคุณหนอนะ ต่อนะจ๊ะ อ่า นี่ หลวงพ่อแช่มเหรอคะ หลวงพ่อแช่ม หลวงพ่อแช่ม ภูเก็ตป่ะ ปีสองห้าสามเก้า นี่ พ่อแช่มค่ะ พ่อแช่มเห็นไหม หลวงพ่อแช่มจ้ะ หลวงพ่อแช่ม นี่ เอาร้อยห้าสิบละกันค่ะพี่ นะคะ ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สวยสวย หลวงพ่อแช่มนะ งาม ปีอะไรอ่ะ ปีสามเก้า เออ ปีสามเก้า นะฮะ ปีสามเก้านะ นี่เลย ขอร้อยห้าสิบค่ะ ร้อยห้าสิบบาท นี่ สวยอยู่นะ นี่ หลวงพ่อจาด วัดบางกะเบา <coughs> หลวงพ่อจาดค่ะหลวงพ่อจาด วัดบางกะเบานะเห็นปะคะ หลวงพ่อจาดวัดบางกะเปากะเบา ขอหนึ่งร้อยบาทค่ะหลวงพ่อจาด นี่ เนี่ยหลวงพ่อคมอยู่นะ ตาคม กริบเลยนะเนี่ยเห็นไหม ขอหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นขอหนึ่งร้อยบาท ขอร้อยหนึ่ง ขอหนึ่งร้อยเออ ขอหนึ่งร้อย ต่อนะอ่ะอ่ะ เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญพระพุทธสีหิง เหรียญพระพุทธสีหิงค่ะเห็นปะ สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะเนี่ยกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะเนี่ยเป็นเหรียญลายสือไทยปีสองห้าสองหกนะคะเนี่ยที่ระลึกฉลองเจ็ดร้อยปีเนี่ย ด้านหลังเป็นภปร ด้านหลังเป็นสัญลักษณ์ภปรนะเออ ลายสือไทยนะนะคะ ขอสองร้อยแล้วกันเหรียญนี้ พระพุทธสีหิง ด้านหน้าเป็นพระพุทธสีหิง ชัดอยู่เนาะ ด้านหน้าเป็นพระพุทธสีหิง ได้ยินไหมได้ยินเราชัด <coughs> นี่ด้านหน้าเป็นพระพุทธสีหิง อ่าต่อนะไอ อันนี้เป็น เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะอ่า เหรียญปู่สุขนะ ด้านหลังเป็นเนี่ยค่ะยันนูน ด้านหลังเป็นยันนูนค่ะ ด้านหลังเป็นยันนูนนะ ขอสามร้อย ด้านหลังเป็นยันนูนขอสามร้อยสวยงาม สวยงาม สวยงามค่ะ ขอสามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ขอสามร้อยบาทเท่านั้นนะ อืม ขอสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นเหรียญพระพรหมนะคะเหรียญพระพรหม เหรียญพระพรหมจ้ะ ของหลวงปู่ดู วัดสแก่ เหรียญพระพรหมหลวงปู่ดูวัดสแก่ เห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นไหมคะ เหรียญนี้ขอสามร้อย ขอสามร้อยค่ะ ขอสามร้อยเท่านั้น ขอสามร้อย สวยงาม ขอสามร้อยเท่านั้นขอสาม นะคะ สวัสดีทั้งสามสิบเจ็ดท่านด้วยนะคะสวัสดีทั้งสามสิบเจ็ดท่านนะ ขอสามร้อยบาทค่ะพี่พี่ขอสามร้อยบาท สวยงาม สวยงาม ต่อนะจ๊ะ อ่า เหรียญสมเด็จพระนเรศวรค่ะมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะเห็นไหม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 พุทธชินราชเผด็จศึกเนี่ยชนะมารเนี่ยพระพุทธชินราชเสด็จศึกเผด็จศึกชนะมารเนี่ย ขอหนึ่งร้อยบาท ขอหนึ่งร้อยบาทค่ะ ใครจะเป็นเศรษฐีชละสีชละสีนี่ขอหนึ่งร้อยบาทนะ ไอ้ ขอหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ ต่อนะเอานี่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  หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะแต่ออกวัดถ้ำสิงโตทองนะ หลวงปู่โต๊ะออกวัดถ้ำสิงโตทองค่ะไหมนี่ เลขยี่สิบสองตอกยี่สิบสองนะ เลขยี่สิบสอง ตอกยี่สิบสองนะขอสามร้อยละกัน หลวงปู่โต๊ะ <coughs> นะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะ นี่ นะคะ ขอสามร้อยนะ หลวงปู่โต๊ะนะขอสามร้อยนะ สวัสดีทั้งสามสิบท่านด้วยค่ะ กดติดตามไว้นะคะพี่ๆกดติดตามไว้นะคะ ปกติเราจะไลฟ์ตอนกลางคืนนะแต่แบบวันนี้ว่างไง วันนี้เสร็จธุระเสร็จเรื่องเสร็จราวแล้วก็เลยอ่ะไลฟ์ซะเลย ว่างก็ไลฟ์เลยค่ะ ว่างก็ไลฟ์เลย อย่ารีรอ <laughs> นี่ต่อนะคะนี่ หลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณปาริสุตโตนะ หลวงพ่อคูณ นี่ ขอร้อยหนึ่ง พ่อคูณขอหนึ่งร้อยบาท พ่อคูณขอหนึ่งร้อยจ้ะ สวยเห็นไหม อ๋อสวัสดีค่ะพี่จี สวัสดีค่ะพี่จี มาตอนกลางวันเหมือนกันใช่ไหม <laughs> พ่อคูณค่ะ นี่สวยมากนะพ่อคูณ งาม อ่า นี่ ได้หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทนะฮะ <coughs> ยังไม่ได้มีพระไข่พระใหม่แบบเข้าเลยพี่ <laughs> ยังไม่เห็นมีพระใหม่เข้ามาเลยนะคะพี่ นะจ๊ะ ยังเลยอ่ะพี่ ไป ต่อนะคะ ต่อนะ นี่เลยนะคะ พระกิ่งปวเรศค่ะ พระกิ่งปวเรศค่ะพี่ พระกิ่งปวเรศนะ นี่ สวยงาม สวยงามค่ะ <coughs> นี่เลย นี่นะคะ <coughs> งามมาก เห็นไหมคะ สวย กิ่งดังด้วยนะ กิ่งดังด้วยเนี่ย กิ่งดังแบบไม่นี่เลยนะ จีวรดอกพิกุลเลยแหละ จีวรพิกุลเลยนะเนี่ย สวยงาม งามมาก อืม อืม เห็นไหมคะ องค์นี้เอาพันหนึ่ง องค์นี้เอาหนึ่งพันบาท สวยมากเลยอะ สวยมากเลยอะ งามมากค่ะ นี่ งาม เออ บอกเลยว่างาม บอกเลยว่างามจริงๆนะคะ งามปะล่ำปะเหลือ งามเหลือเฟือ <laughs> นี่อ่ะนี่ นี่ อันนี้เป็นบางขุนพรหมนะจ๊ะเออ อืม เส้นได้ไหมอ่ะ สวยอยู่นะ สวยอยู่นะ นี่ สวยอยู่นะคะเห็นไหม นี่ สวยมากเลยนะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ อ่านี่ ขอห้าร้อยค่ะขอห้าร้อยค่ะ ขอห้าร้อยนะคะ สวยนะคะ สวยมากๆเลย งามค่ะ สวยมากเลยค่ะ งามมากๆเลย สวยงามค่ะ สวยมากเลยค่ะสวยมากเลย <laughs> สวยสวยจริงๆค่ะพี่ พี่จ๋าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่เนาะเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่นะ นะคะ นะคะเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะพี่ ติดธุระแป๊บหนึ่งนะคะ ติดธุระแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวค่อยมา